เราควรจะถ่วงล้อก่อนหรือ ถ่ายลมไนโตรเจนก่อนนะครับ อันนี้ลองดูแล้วนะครับ ก่อนเติมไนโตรเจนหรือหลังเติมไนโตรเจน คือถ่วงก่อนแล้วไปถ่ายถ่ายแล้วก็มาถ่วงครับ สรุป จะถ่วงก่อนก็ได้ถ่วงหลัง ก็ได้นะครับการถ่ายลมไนโตรเจน ลงศูนย์เหมือนกันครับลองลงศูนย์เหมือนกันครับ แต่ส่วนมากก็ลมไนโตรเจนก็ ไม่ค่อยแนะนำให้เติมนะครับเพราะไนโตรเจนนี่คือไว้เติมเครื่องบินโบอิ้งนะครับโบอิ้ง โดยสารที่ล้อโตๆนะครับยี่สิบสี่ชั้นสามร้อยปอนด์ ถ้ามาเติมรถยนต์นี่มันจะอ่อนครับเพราะสามสิบสี่สิบสิบเปอร์เซ็นต์เนี้ยเติมรถผักร้อยสิบร้อยยี่สิบร้อยสิบก็จะแบนต้องเอาออก ถ้าเรามาเติมรถยนต์ปุ๊บรถมันจะส่ายเพราะลมมันอ่อนมันจะเอาข้างวิ่ง ข้างนี้ก็จะเป็นขั้นบันไดเลยครับใช่ ไนโตรเจนข้างก็จะเป็นขั้นบันไดเหมือนโช้คเสียนะ คือเราต้องเติมไม่ได้สามร้อยปอนด์นะแต่ว่าเราเติมไม่ได้เพราะยางเรามันแค่สี่ชั้นแปดชั้น เปลี่ยนโช้คสับยางถ่วงล้อตั้งศูนย์ก็ไม่หาย เปลี่ยนลมไนโตรเจนนิ่งเลยครับหายเอาลมไนโตรเจนออกก็วิธีก็คือปล่อยลูกศรนะ คือขันขันลูกศรออกนะแล้วก็ยิงลมธรรมดาปล่อยเข้าปล่อยออกห้าหกครั้ง แต่ถ้าปล่อยลูกค้าเสร็จแถวบ้านเขาก็ชอบเติมไนโตรเจนให้พอเจ็ดแปดเดือนก็อ่อนเหมือนเดิมก็ต้องมาถ่าย ถ่ายลมไนโตรเจนออกกับลมธรรมดานะ แข็งแข็งแต่มันวิ่งตรงใช่ แข็งแต่วิ่งตรงแต่ไนโตรเจนมันจะกินริมนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถเติมเท่าเครื่องบินโบอิ้งได้โบอิ้งมันเติมสามร้อยปอนด์นะยี่สิบสี่ชั้น เราเติมได้แค่สามสิบสี่สิบครับ มันก็เลยเอาขอบนี้วิ่งครับเหมือนโช้คเสียแต่ไม่ใช่ มันก็จะเอาตรงนี้วิ่ง เข้าโค้งก็ส่าย แต่ถ้าลมธรรมดาปุ๊บมันจะเต็มหน้านะ กินเต็มหน้ากระด้างหน่อยแต่วิ่งตรงเวลาเข้าโค้งมันก็จะ ไปดิฟได้นะ แต่ถ้าอย่างนี้ในถ้าไนโตรเจนเข้าโค้งปุ๊บตูดจะแกว่งครับ ก็หลุดโค้งกันเป็นแถวเลยครับครับเนี่ยนะครับ คือมันไว้เติมโบอิ้งครับถ้าเราเติมได้สามร้อยปอนด์มันถึงจะได้เพราะโบอิ้งมันยี่สิบสี่ชั้น ครับ